ก่อนนี่น่ะ
สินแต้มบ่
สินแต้มบ่
โย
อ๋อพี่น้องเอ้ย
หรือว่าสินสินหยังซะ
มื้อนี้เพิ่นบ่ต่ำเนาะ โอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะหาเบิ่งได้ยากเด้อพี่น้องเด้อ
โอ้บ่ต้าเงิด บ่ต้าเงิดเบิ่งแบบว่าบัดตอนเพิ่นซับลายมันซี้นะ
อื
เนาะ
ม
สามซับลายมันสิ
อันนี้ผลิตเองเลยอันนี้เนาะบ่ได้แม่นโรงโรงงานผลิตอันนี้พี่น้องเอ้ย
เห็นบ่ แม่น ผลิตเอง
ผลิตเองล้วนๆเลย
ตัวตัวนี้น่าสิแม่นไหมตัวนี้นะผ้าไหม
นี่พี่น้องเอ้ยเนาะ
อันนี้
อ๋อ
เพิ่นเอิ้นลายหยังนี่ลายกำมะหยี่บ่ลายหยังผู้ใดรู้
นี่ อันนี้จะเป็น
คอมเมนต์มาบอกเด้อ
แนวสอดใส่นี้พี่น้องเอ้ยเนาะกระสวยเพิ่นเอิ้นเนาะ กระสวย สอดไปสอดมาพี่น้องเอ้ยเนาะสอดไปสอดมาให้เป็นลายใช่เนาะอ่าโธ่
เพราะว่า เพิ่นกับผู้สละ
เด้บ่เซียน
ให้ไม่มา
ฮะ
เห็นนวลมันเนี่ยเหรอ
เอาพี่น้องเอ้ยเนาะพอดีว่าพบพ้อทาง อ่า เพิ่นมาเป็นทีมเลยพี่น้องเอ้ยเนาะอันนี้อ่ามาเป็นทีมเลยบ่ครับ
มาเป็นทีมครับมาจอยกรุ๊ปกันมาจากหลายจังหวัดเลย
อ๋อ ทีมงานมาจากไหนเนาะครับ
ผม
โอ
กม้สี่สิบหกครับ
ครับผมครับผมขอบคุณหลายๆนะครับเด้อ
ฝากไว้ด้วยครับ
อ๋อสติกเกอร์อีกได้พี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> สติกเกอร์ <laughs> อืม มีมีซ่องคืออ่าคือกันบ่ครับ
ไม่มีช่องไม่มีช่องครับมีแต่ช่อง
อ๋อนึกนึกว่าแบบมีมี
มีแต่ มีแต่เฟซส่วนตัว
อ๋อนึกว่ามีแบบซ่องอ่าช่องช่อง ยูทูบ อหย่างซี้นะครับ
มีครับ
โอ้ ครับผมขอบคุณหลายๆครับ <laughs> อืมพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นมาเป็นทีมเพิ่นมาแบบ อ่ามาแต่เที่ยวไปเที่ยวไปทัวร์เนาะ
ทีมงานเพิ่นเนาะสายืทั่ว
อ ม ไปทัวร์พี่น้องเอ้ย <laughs> ครับครับโอ้ <laughs> อืม รถแต่ละคันเนื้อเลยพี่น้องเอ้ยเนาะโอ้ยสุดยอดเลย โอ้ อ๋อ ยอดเลยดิพี่น้องเอ้ย ไป
เอาไปเฮ็ดมา
เอาพี่น้องเอ้ยเนาะ มาพบพ้อกับซ่องบ่าวแสน บ้านเฮาอีกแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ สบายดีเด้อพี่น้องเด้อสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สู่คนพี่น้องเอ้ย พบพ้อกับซ่องบ่าวแสนบ้านเฮาอีกแล้วเนาะพี่น้องเนาะพบพ้อกันมื้อนี้ก็เปิดภาพมาก็อยู่ บ้านแก้งอาลองพี่น้องเอ้ยเนาะเมืองนองเด้อพี่น้องเด้อเนาะมื้อนี้ก็ถือว่ามีโอกาสได้ อ่าเข้ามาทาง หมู่บ้านนี้อีกแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ บ้านที่ว่ามีขัวข้ามไปขัวไม้เนาะ อ่าข้ามไปทาง บ้านอาลองพี่น้องเอ้ยเนาะบ้านอาลองนี่แหละพี่น้องเอ้ย <laughs> เมืองเสดานองเนาะอ่าครัวนี่เพิ่นเฮ็ดใช้เวลาเฮ็ดภายในมื้อเดียวพี่น้องเอ้ยเนาะแบบว่าเพิ่นเฮ็ด อ่าทางบ้านเพิ่นแบบว่าอ่ารวมกันเนาะสามัคคีกันเฮ็ดภายแล้วแล้วภายในมื้อเดียวพี่น้องเอ้ยเนาะมื้อนี้ก็ถือว่ามีโอกาสได้เข้ามาอีกพี่น้องเอ้ยเนาะเอาทางบ่แซนก็สิถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งชมนำกันนะพี่น้องเด้อเนาะตอนนี้ก็น้ำใสๆได้พี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่า อ่าน้ำนี่มันบกแล้วพี่น้องเอ้ยแต่ว่าแต่ว่าน้ำนี่ยังยังยังหลายกว่ารอบก่อนนั่นอยู่แต่ว่าแสนมาปีปีก่อนนั่นน่ะยังถือว่า อ่ายังน้อยน้อยกว่านี้อีกพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่านี่ยังว่ายังหัวปีอยู่น้ำมันก็เลยยังหลายอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะเอาเดี๋ยวมาแสนถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งชมกันนะพี่น้องเด้อเนาะไปพี่น้องเอ้ย นี่พี่น้องเอ้ยเนาะอันนี้จะเป็นครัวอันนี้เฮาย่างเข้ามาได้ ประมาณนึงแล้วยังบ่ทันได้ครึ่งพี่น้องเอ้ย เนาะ รถแก่มันพี่น้องเอ้ยเนาะอ๋อถือว่าหลายกิโลหลายตันแต่เบิดนี่พี่น้องเอ้ย โอ้ พี่น้องเอ้ยเนาะ กำลังย่างข้ามมาฝั่งนี้พี่น้องเอ้ย ว่าประมาณ กิโลหนึ่งพี่น้องเอ้ยเนาะ ข้ามมานี่นะ เป็นไม้ไม้ไล่เนาะ เพิ่นเอามาผ่าผ่าแล้วก็สานสาน ขัดกันแล้วก็เอามาเฮ็ดเป็นทางพี่น้องเอ้ยเนาะ ข้ามถือว่า ประมาณ สองสาม เมตรนี่แหละเนาะ หาความกว้างของทางอะนะ บรรยากาศเย็น พี่น้องเอ้ยเอาเบิ่งชมบรรยากาศนำกันไปเรื่อยๆเด้อพี่น้องเด้อเนาะ นี่ขึ้นมามุมสูงพี่น้องเอ้ยเนาะ เป็นทางไปทางพุ่นได้เลยพี่น้องเอ้ย โอ้รถจอดไว้ฝั่งนั้นเนาะตอนนี้เราข้ามมาฮอด ฝั่งนี้แล้วพี่น้องเอ้ย ประมาณกิโลหนึ่งเนาะย่างขึ้นมาพี่น้องเอ้ยเนาะทางบ่ต้าตาฮับเด้อตาฮับเด้อข้อยสิโดดลงไป <laughs> บ่ต้าพี่น้องเอ้ย <laughs> ไปพี่น้องเอ้ยเนาะเบิ่งชมบรรยากาศนำกันไปเรื่อยๆเด้อพี่น้องเด้อเนาะทางบ่แสนเองก็สิถ่ายเป็นอ่าระยะระยะให้พี่น้องเบิ่งเนาะอ่าเก็บภาพงามๆมาฝากพี่ฝากน้องไปเบิ่งไปชมเนาะท่านใดที่ว่าอ่าบ่ได้มาก็เบิ่งชมบรรยากาศนำกันพี่น้องเอ้ยเนาะประมาณนี้พี่น้องเอ้ยบ้านแก้งอาลองเด้อพี่น้องเด้อเมืองนองเนาะถือว่ามาฮอดมาถึงอีกครั้งหนึ่งเนาะรอบหนึ่งพี่น้องเอ้ยก็มีเครื่องมีของมาแจกคือเก่าหั้นแหละพี่น้องเนาะแต่ว่าตอนนี้เรายังบ่ทันได้แจกมีแต่ถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งนำกันก่อนแล้วก็อ่าจั่งเบิ่งชมนำกันต่อไปพี่น้องเอ้ยนะเอาพี่น้องเอ้ยเนาะตอนนี้ก็ทางอ่าเด็กน้อยเนาะกำลังเริ่มมาแล้วได้พี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นเคยพี่น้องเพราะว่าเราเคยมาแจกเทื่อหนึ่งแล้วเนาะเพิ่นเห็นแล้วก็เพิ่นรู้จักเนาะมาเรียงแถวหรือว่าต่อคิวอ่าเอาขนมเลยพี่น้องเอ้ยเนาะอ่า
เดี๋ยวเออเอาเดี๋ยวโอเคเออดูได้ได้ทางนี้เนาะ
<laughs>
เอาอย่างได้ได้ไปด้วยลูกละเออไปเลย
น้องเพิ่นน่ะสิเป็นงานแล้วเนาะ
ถึงงานแล้ว
เพราะว่าเพิ่น
เคยได้
เพิ่นก็
อ่าเคย
ได้แล้วเพิ่นก็ออกไปต่อแถวข้างหลังเนาะพี่น้อง
มาหาเด็กเนาะ
มื้อนี้มื้อนี้ขึ้น
ยังบ่ทันยังบ่ทันได้ตื่นนอนบ่เนาะ
บางทีก็อาจจะไปเรียกเนาะ
เล็กน้อยเด้อากาศมันหนาวพี่น้องเอ้ยเนาะ
ผู้ใหญ่
อืมเป็นไปให้ไปนะช่วงแรงๆเนาะช่วงแรงคนหลายโอ้ตอนนี้ยังเช้าอยู่
เอ้มาเลยเด้อ
ช่วงนี้เพิ่นก็เป็นส่วนเนาะไปเรียกเพิ่นเนาะ
มาเลย
เอาเลยมามามาเอานี่นี่นี่
โอ้ย
ย่าน
เขาเอาเนาะ
เออ
ครับ
พากัน กินใหญ่ๆเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ มื้อนี้ถือว่าบ่หลายส่ำช่วงชุดก่อนนั้นปานใดพี่น้องเอ้ยเพราะว่า เด็กน้อยไปไร่ไปนาว่าซั่นเนาะก็เลยเด็กน้อยบ่ค่อยหลายช่วงตอนอ่าแลงๆพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าเด็กน้อยสิหลายว่าซั่นนะ เนาะ อ่าพี่น้องเอ้ยเนาะกำลังเริ่มแจกไปนำพี่น้องเอ้ยเนาะ เด็กน้อยก็ถือว่าบ่ค่อยหลายปานใดกำลังเริ่มทยอยมาเพิ่นยังบ่ทันรู้เลยพี่น้องเอ้ยเนาะ กำลังเริ่มทยอยมา มืดฝนพี่น้องเอ้ยอยู่ทางบ้านนี่ก็เนาะ มาทางนี้ฝนตกพี่น้องเอ้ย อืม ตอนเช้าเนาะ
นี่ว่าแสนเจ้าก็แก้เสื้ออันว่าเกือกขี้ฝุ่นแล้วก็เฮ็ดทาขี้หม้อให้
อืม
หน้าหน่อยหนึ่ง
เฮ็ดจั่งใดบัดนี้
<laughs> มาขอขนม <laughs>
<laughs> โอ้เต็มถุงเลย
อ่าแบบว่า เว้าง่ายๆแบบมันมันก็ห่างไกลกับตัวเมืองแน่เนาะบ่แสนเนาะหาบ่อนซื้อบ่อนแลกยากพี่น้องเอ้ย
แม่นแม่น ยากยากมีให้ค่า เป็นนี่บ่จักเนาะ
แม่นๆแต่ว่าลงไปพู้นน่ะสิมีสิรู้สึกว่าเห็นเห็นเห็นอยู่
โดย
อ่า แล้วก็ทางทางนั้นน่ะเป็นค่าธรรมเนียมเนาะผ่านขัวเข้ามาบ้านเพิ่นพี่น้องเอ้ยจั่งใดรถ
เอ่อ แม่น เอารถข้ามมาก็ต้องได้เสียค่าธรรมเนียม
อ่ารถรถใหญ่น่ะแสนหนึ่งบ่บ่แสนน่ะ
แม่นรถใหญ่แสนหนึ่งรถไถสามสิบพัน
แสนหนึ่ง สามสิบแล้วก็ซาวเนาะ
รถจักรซาว อ่า
แล้วก็
รถ
รถแก่ไม้ห้าสิบแม่นบ่
รถแก่
รถ
แก่หนัก
เออรถแก่หนัก
อ่ารถแก่หนัก
สามสิบห้าสิบเนาะ
แม่นห้าสิบคือกัน
แล้วก็รถ รถแก่ รถ รถจักรแก่หนักโอ้ห้าสามสิบพันกีบพี่น้องเนาะ
<laughs> โดย โดย
เออ
อ๋อพี่น้องเอ้ยเนาะพวกนี้เพิ่นตำสิ้นมื้อนี้เพิ่นเอิ้นสิ้นหยังก่อนนี่น่ะ
สินแต้มบ่
สิ้นแต้มบ่
โอ้
อ๋อพี่น้องเอ้ย
หรือว่าสินสินหยังซะ
มื้อนี้เพิ่นบ่ตำเนาะ โอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะหาเบิ่งได้ยากเด้อพี่น้องเด้อ
โอ้บ่ต้าเงิด บ่ต้าเงิดเบิ่งแบบว่าบัดตอนเพิ่นสับลายมันซี้นะ
อื
เนาะ
ม
สามสับลายมันสิ
อันนี้ผลิตเองเลยอันนี้เนาะบ่ได้แม่นโรงโรงงานผลิตอันนี้พี่น้องเอ้ย
เห็นบ่ แม่น ผลิตเอง
ผลิตเองล้วนๆเลย
ตัวตัวนี้น่าสิแม่นไหมตัวนี้นะผ้าไหม
นี่พี่น้องเอ้ยเนาะ
อันนี้
อ๋อ
เพิ่นเอิ้นลายหยังนี่ลายกำมะหยี่บ่ลายหยังผู้ใด
นี่ อันนี้จะเป็น
พิมพ์มาบอกเด้อพี่น้อง
แนวสอดใส่นี้พี่น้องเอ้ยเนาะกระสวยเพิ่นเอิ้นเนาะ กระสวย สอดไปสอดมาพี่น้องเอ้ยเนาะสอดไปสอดมาให้เป็นลายใช่เนาะว่าตาเนาะ
อันนั้นจังว่าแบบ โอ้พี่น้องเนาะบ่ธรรมดาได้หัวคิดอ่า
<laughs> เออ มื้อนี้ได้เหยียบเพิ่นน่ะ
ข้าวกิน โอ้
<laughs> ได้เหยียบได้เหยียบก็บ่เคยลายนึงกลัว
ไปเหยียบ ไปเหยียบไปเหยียบพิษนี่ถือว่าลายไปคนละเรื่องเลยเนาะ
โอ้โหกลัวกลัวฮอดคันเร่งเงินรถนี่เนาะ
เดี๋ยวจะว่าว่าเพิ่นบ่เก่งเนาะ
เนาะป๊า
โอ้ เจ้าจักอันเบิ่งเด้อหนึ่งสอง
ตั้งเท่าไหร่ไม้เนาะ
สามสี่ห้าหกเจ็ดแต่ว่ารถก็เจ็ดเกียร์พู้น
<laughs> กลัวให้ใช้เกียร์รถอีกดิ
ตัวนี้แบบนี้ซี่ตัวนี้ตาย
เออ นี่สี่
เอ้าคือเห็นหน้ารู้เลย คือคิ้วแสดงหลายแท้
<laughs>
เอาได้ไปนี่ ได้ไป
แต่ผู้ใดมีขนมปิ๊กแค่
อ่า เช็คเบิ่งเด้อ
แป๊บเดียวพี่น้องเนาะเมื่อกี้นี่ยังบ่ทันหลายๆอยู่เนาะตัดภาพมาอีกบ่นี่เหรอว้ายเต็มปึ้งนะบาดนี้พี่น้องเอ้ย
อันนะ นาย พกพกเขาเลยทางน่ะ
เออ
เอ
น้องเรานะ
อ
แน่นอนเลยเนาะ
ข้างนอกเพิ่นผู้นี้แฮงคักเนาะ โอ้พี่น้องเอ้ย <laughs> น้องบ่ น้องเพิ่นบ่อ๋อ เออพี่น้องเอ้ย
ได้เลยบนลูกเต้มาใน
<laughs> เออ
ยังน้อยๆไหนบนลูก
<laughs> เออ เออ เตะไว้ในแอวเลยเนาะ
เอาไปหมู่เนาะ สามทีเดียวแล้วทางน่ะ
เออ เอาไปทำได้
จะไหนแล้วมาจะไหนแล้วเล่นมาอีกได้จะไหน
กินไปแล้วนี่ ไปกินสักวันให้มันเบิดสักวันแหม
<laughs>
ไปทำได้ยกมือขึ้น
แสดงว่าไล่หมดแล้ว ไล่หมดแล้ว <laughs> คู่กันหมดแล้วเนาะแสดงว่าไล่กินหมดทุกคนแล้วเนาะ โอ้ยทั่วถึงหมดทุกคนแล้วพี่น้องเอ้ย
อันนี้ได้แล้ว ได้ยักอันแล้ว
เนาะ
อืมโต คือขึ้นล้วนแต่อ้ายนี่ ฮะขึ้นเอาขึ้นเอากินนี่บ่นี่น่ะ
โดย
ปาโต
สามสี่
สูงบ่ต้นเพิ่น
เจ็ดแปดเก้า
ทำนี่บ่
เก้ามา
เออหมักพร้าวพี่น้องเอ้ยเนาะ
เนาะทางพระอาจารย์เพิ่นเนาะ
พร้าว <laughs>
แม่กได้
คักๆๆพี่น้องเอ้ย
มีแต่อ้ายแล้วนี่
เพิ่นก็ว่าอยู่เจ้าเจ้าคนบ้านนี้มาขออนุญาตเด้อ
เออ คนมานี่แหละ
เออ
โอ
เพราะว่า
้
เนาะหาแล้วเห็นอ้ายแล้วดีแล้ว
อ่า แม่น
<laughs>
สุดยอดมี
สองแสงเนาะ
มีหมูแดงพร้อมกบข้าวเรานี่บ่ตัวก็ได้นี่หมูแดงเต็ม
<laughs>
วันอาทิตย์มันก็ถึงก้มง่วงไปยัง
อยู่นี่ โอ้นี่
ไปเงี้ยอยู่ดิ
ไตเหงื่ออยู่
หน่วยบักใหญ่เนาะ
เอาวะนี่เอาวะนี่กูได้เอาวะนี่ เมบู
แต่ว่าได้ขนมเบิดสุผู้สุคนแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ เล็กน้อยหลายพี่น้องเอ้ยเนาะ
นี่เด้นี่มีอีโต้เพิ่นก็ถือมาพอดี
โอ้มีดพาเลยพาเลย พายายกันรวดเด้อ
ฮะ
เออพาซิมจักหน่วยนะ เออนี่เยือนอยู่นี่ถ่ายรูป
ได้บ่อ้ายได้บ่ อืม
ล็อกอย่างดีเลยเนาะ
เออ มื้อนี้
มาเพิ่นสิพาบักพร้าวสู่กินพี่น้องเอ้ยเนาะ
เจ้าจื่อได้บ่ไปอันหาลักมะพร้าวเพิ่นเด้
โอ้ยข้อยก็เคยคือกันหลาย อ่าน เออเว้าไปแล้วบาดนี้ว่าตา
เอ้าอันไปอันบ้านนั่นหยังเกาะเซสัง
โอ
ไม่หยังเลย้เนาะบาดนี้
ขามอย่างนี้เนาะ
เจ็ดแล้วเนาะ
เสร็จแล้วเนาะ เออ มันจะมางามๆเนาะ
แม่นแม่น
บ่ได้กินบ่
เออ
ครับพี่น้อง
เดี๋ยวแก่แล้วบ่
พอดีพอดี
ดีบ่ อ้ายเราแก่ชะรถมาเนาะ
เกสรถว่าซั่น
เปกแต่อ้ายเราเนาะว่าตาเนาะ
เก้าหมากบ่
บ่แซน
ฮะ
เจ้าคิดคือกันกับข่อยอยู่บ่
ที่ว่าอะไร
เตะง่ายเรานี่ข่อยว่า
ฮะ
เป็นจั่งใดบ่
อ้าวเจ้าเห็นบ่แต่ละคน อันข่อยเห็นแต่อ้ายเรานี่นะนี่ อ่าอย่าคือคนทั้งบ้านเนาะซ้ำแบบนี้
แม่นๆเนาะ
<laughs>
<laughs>
น้ำมักทอด
แม่นแม่น
เออ
ข่อยจนถามได้ว่าเราเป็นคนบ้านนี้บ่ข่อยว่า <laughs>
ผมเป็นคนบ้านนี้แม่นบ่อ้าย เออ
แต่กี้ว่าเป็นคนบ้านอื่นมาเอาเมียบ้านนี้เนาะ
ทางบ้านเฮาบ่
แม่น
ปากคือ บ้านเฮาเนาะ
<laughs>
ปากให้เพิ่น
โอ้เนี่ยเพิ่นพาวนๆๆๆไปแล้วหั้นฮอดแน่เซย
เนาะ
ต้องพาเป็นได้นี่
มืออาชีพได้มืออาชีพได้ อืมเนาะ
โอ
ฮอดนวลน่ะเนาะ
้
นั่นน่ะยังบ่อาชีพซำบ่แสนบ่แสนว่าแต่ยังน้อยเราแฮ่งเฮ็ดเรื่อยเราอะ
โอ้ น้ำคัดอีหลีนี่เนาะ
อ่าพอดีกินเลย
ไปไปไปอย่าก่อนฮะ
ไปจากวาต้าบ่เอา
เออ อ
หับไว้เด้มัน
เอาบ่มีโจ
า
หนักเนาะ
ทำบ่น่ะ
โดยโดย
แล้วเพิ่นว่า แบบไผแบบมันโลดเด้
เออบ่มีฮอดท่อเนาะ
เออ
บ่มี
อ่า หาแหนมเบิ่งงานไม้สังไผก่อนจ้ะ
จูบเลยแล้ว
จุบแล้วบ่
จูบเลยได้
เนี่ยพี่น้องเอ้ยพอดีกินครับจะถือไว้ท่าหมู่ท่าคู่ก่อนได้ข้อยก็
เออรอก่อนเนาะ
เออ
น้อยๆกินเบิดบัด บัดหมู่กินบัดอยากแล้วหมู่อีกนี่ก็เวลานาทีก็ยาวเลยเนาะพี่น้องเนาะ
โอ้ แต่ว่าผ้าเพิ่นคืองอเนาะ
แล้วเนาะ
สองต่อ
งอลงนะ
ป๊า
บ่เคย
สองสาม
เคยเห็นอ้ายเพิ่นพาคือคือง่ายนะ
เจ้าเนาะ
คือคือง่ายเนาะ
ยาวเนาะ
คือวนไปวนไปแล้วแหละเฉยเนาะ
แต่ว่า ผมมุกใจ
อยากลองบ่บัดนี้
อืมอยากลองก่อนเลยอยากลองบัดนี้
ใจ อ่าได้
ท่านบ่เป็นบ่ได้เด้อผ่านี่นะ
มาร่วม
เนาะ
ผ่าตัดอ้อยเด้อ
บ้าน
แม่นบ่
แต่ว่ามื้อนี้เนาะพบ
โอ้ ข้อยพันบ่เป็นอีหลีได้น่ะ
อ้ายเพิ่น อ่าเพิ่นมีน้ำใจ
โอ้โธ่ๆๆๆ
ข้าวหรือว่านี่แหละเพิ่นว่าน้ำบริสุทธิ์เนาะน้ำข้าวเด้ออ่าน้ำบริสุทธิ์คือกัน
อืม โอ้น้ำมาแต่เทิงพู้นเด้นี่
เออบ่บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
บ่แซนก็เซียนเติบเนาะบ่แซนก็
เซียนบ่
อ่าขอบใจหลายๆแบบนี้ก็ดีมุกดีใจแล้วนี่เนาะ
อาโธ่
เพราะว่า เพิ่นกับผู้สละ
เด้บ่แซน
ให้ไม่ไม่มาต้น
ฮะ
อ้ายละพันสองสามบาทคือฮอดเลย
มะพร้าวบ่สูงมีหมูแดงอีก
ไสข้อยก็ค่อยคือกันเด้เนาะ
ให้ได้กินเป็นกันเนาะโอ้
บ่เฮ็ดบ่ สอดบ่
เจ้าชื่อจังไดก็ให้
ค่อยผ่อนไปเด้อเนาะ
ให้อางูน โอ้
ซื้ออ้ายอางุ่น
อ่าขอบใจขอบใจพี่น้องเอ้ย
อู้ ใส่โคบเนาะ
ลาก่อนบ่ทำเป็นจัง
<laughs> เฮ้ยข้อยว่าคือสิบ่ได้กินง่ายดอกข้อยพาย
ผ้าเป็นบ่แชน เนาะไอ้คือผ้าขาวจังน่ะเป็นปุยไป
จัง
<laughs> ฮะ
นั่นนั่นเอาโอเค
บ่ได้พายคือคักแต่ว่า
เอ้ยเนาะ
วนไปวนไปเนาะ
คนกับคนนะใครก็ขอกล่าวคำว่าสบาย
เออ
อ่
โอ้ ไหน ว้าสิสิบ่ได้บ่ได้กันเนาะ
ภาพเข้าจังเนาะ
โอ้ย
ว้า
กำลังชมเจ้าว่าเซียนกี่เนาะ
แต่ว่าให้บ่ได้ติ
ง่ายเนาะโอ้ยแค้นใจแท้นี่
เออเฮ็ดบ่ได้
ได้กินง่ายอยู่ว่าบัดที่นี่ว่าจัน
ว่าต้องได้เนาะ โอ้โห
อ่ะบ่แฟนสู้ๆ
ไป
เอฟซีเบิ่งชมอยู่เจ้าต้องเฮ็ดได้
ทางว่าเซนว่า ได้กินได้กินอยู่ดอกมื้อนี้นะว่ะ
นี่
นี
เอ่ อ
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วข่อยกะ
มาว่าบ่แซนก็ได้
โอ้ คักคักคัก เริ่มหอมแล้วเริ่มหอมแล้ว
เริ่มหอมแล้วไว้โห
เออ หมุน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  ลงมือเองเลย
หอมเลยพอดีเลย
เดี๋ยวข้าจะพูดไปละเข้าเรื่อยเนาะ
เอาต้มจริงว่าเล่นนะดิ
โอ้นี่นี่เห็นข่อยก็เฮ็ดได้แล้วนี่
บ่เวียดมาพ่อเอาพ่อได้มาเห็นหลอด อันนั้นพ่ออัน
อ่า
กันกล้วยนะลำใบกล้วยนะห้ามห้ามดูดยอดเลย หวานเจี๊ยบดิ
เจ็บ คนนั้นยกรถยกรถ
ยกเอาด้วยนะ
ถูกเลยบ่
ยกเลย
เพิ่นว่าบ่ให้ผ้าถึกเพิ่นว่า
กุ้งไม่ฟางน้ำแคมทางเลย
มันส้มเพิ่นว่า
บ่เชื่อดอก
เด้อข่อยสิบ่ให้มันถึกลงเบิ่งเด้อ ของบ่ได้ถึกบ่ เออ
นี่เออเอาไม่ป้าน่ะปาดเนาะ
ยังไม่ออกง่ายนะว่ายังไม่ออกง่าย
เบิ่งบัดนี้เด้อข่อยสิลองจ้อเบิ่งเด้อบัดนี้เด้อ
ทำข่อยทำอย่างนี้เนาะ เอาแม่ผู้ใดว่านี่เอานี่เรดบู
โอ้
แดง
ขนาดพอดีกินบ่
มา คือมากิน
โอ้ย ข่อยคือคัดมือแท้บัดนี้
พอได้พอได้ชิมช่วงเจ้า
อืม
ฮะ
ให้ทอนี่ ให้ทอเฮ้ย นี่ทอบ่
ทำใบกล้วยมา
โอ้ครับไป
อย่าเฮ็ดให้เบิ่งละ
ลูกโมน้าป่ะเชียน
ตึกเลยบ่ ทอเฮาอีกแล้วเนาะ
ห่านขาไม่บ่ห่านขาไม่ทอป่ะ
บ่มี
บ่มีป่ะ
ต้องสิมีแล้วเนาะ คุณไม่ไผ่ดิ
โอ้ยเขาสิมีทอ โอ้
ดูดจวดรอดมาเชียน
ปลาดูด
เอาเลยเอาเลย
ถึกเลยบ่ ถึกเลยบ่นี่
เอาเลยตัวหมดจุด
เลย
อ่า
รถ
เอาเลยได้บ่นี่ได้
เอา
เอาเลยได้บ่นี่เด้อ บ่ได้กินได้บ่
ยังอยู่ ป่าหมูเหรอ
ฮะ
พอก่อนก่อน
ถ้าพร้อมกันบ่อะไรกะกินเร็วๆ
จางเนาะ
โอ้
ยังไงว่าแซนความรู้สึก
อือหือ
เห็นไหม
แซ่บดี
หวานปานยังติ
อืม
เห็นนวลมันเนี่ยเหรอ
อืม แซ่บ
แม่นบ่ได้กินอยู่บ่ดี พาอีกเออ
อะไรบัดนี้ได้ อ๋อน้ำมันลายดินี่
มามากิน ฮะ
ใช่ ให้สิอมต่อบัดนี้
มามาบอกคำก็ได้
แน่บ่บ่รังเกียจแล้ว แซ่บอยู่ได้โอ้ยังบ่ทันได้ยังบ่ได้นี่
โอ้ยคนเดียวก็ได้หมดหัวหมากนึง
เออ เอามาเดี๋ยวไป แซ่บอยู่ได้พี่น้องเอ้ย เฮ้ยเดี๋ยวให้มันพาให้ก็ได้ ถูกเลยบ่ครับ
ถือกล้องอันนี้
ถูกเลยถูกเลย กินไปเลยเจ้าน่ะ
โอ้เด้อ
ยังหลายคนกูกินจนอิ่มเลยอ่ะ
เบิ่งเบิ่งเบิ่งคนมาให้ที่เนาะ
เจ้าเจ้าเจ้า เอาพาพาพาซิม
ยังขนวนผมได้บ่นี่ได้
หวานนี่
อืม แซ่บอยู่ครับ หวาน
หวาน
ซ่าๆหน่อยนึง เดี๋ยวซ่าๆหน่อยนึง
สดมันสดเกิน ผักหวานมันพอเนาะ
ไหน กินบ่ได้บ่คำเอ้ย
อัน อันงอน อัน แถวนี้มีหน่อไม้แกงวะแกงหน่อไม้
เป็นหน่อไม้ บ่มี
บ่มีเนาะเขาเจ้าบ่หาเนาะ
โดยเพราะว่ายามนี้มันปิดแล้ว
อืม โอ้บ่ได้มันพาหมุนเขาเดียวได้ เนาะ
นี่แล้วเนาะ
อืม โอ้ยบ่ได้จูบแล้วกลัว จูบรถ
อ๋อเจ้ายังบ่เห็นแบบดั้งเดิมแต่ข้าวโบราณ
บ่ได้กินง่ายดอกดั้งเดิมกูเจ้านะ
ขอหลอดนึงว่าเจ้าแล้วก็แล้ว
บ่มีทำไมไปคอแล้ว
เออ
บ่มี
เออ
มันได้ซื้อหยังนี่ลูกไส้
ลูกชาย
ซื้อวางไหน
เลี้ยง
เลี้ยง
เลี้ยง คือต้องต้องอาอานี่เป็นหยังคือขึ้นก่อนกูกูเทื่อเนาะอานี่
น่ะมันคืออาลองอยู่แล้ว
อ่อนตัวนี้ก็จะแซ่บตัวนี้
<laughs>
ได้บ่
โอเคพี่น้องนะสำหรับคลิปนี้ก็จะได้ขอตัวลำลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ บอกกันไหมเนาะถือว่าเวลาเวลาก็ อ่ายาวๆพอสมควรแล้วพี่น้องเนาะจะได้จบคลิปไว้สักก่อน อ่าฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้องเด้อจะได้จบคลิปไว้สักนี้แล้วเนาะเอาพี่น้องเอ้ยพบกันใหม่สบายดีเด้อสบายดีพี่น้องเอ้ย